ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นลิน วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาคืนนี้วิ่งรูด สาม กับ หก ฟัน หก สาม ชุด สาม ตัว สี่ ห้า สาม เจาะ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า หก ศูนย์ หก เก้า และ หก เจ็ด ชุด สาม ตัว สี่ ห้า หก และ สี่ ห้า เก้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ